โอเคเดี๋ยวเราไปดูเซตที่2ของเราเลย
ไปกัน โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นเซตที่2ครับ ก็จะเป็นเซตของอากิโตะ
อากิโตะ
ซึ่งเรียกได้ว่าครบเซตนะ
ครบเซต
แต่ว่าก็มีขาดขายบ้างอย่างเช่นนี่
ดาบหาย
ตัวสีแดงดาบหาย สีน้ำเงินหอกหาย แต่ไม่เป็นไร เรามาเริ่มที่ตัวแรก ก็จะเป็น
อากิโตะร่าง basic พร้อมกับมอเตอร์ไซค์
สีทอง คู่ใจคุณจะเห็นว่าสีได้แบบ
แปดสวยงามสด
โอเค เดี๋ยวเราจะลองหมุนสักรอบ
มาก
โอเค ตามด้วย
ร่าง basic ที่กำลังใช้ทำให้ตาย
ร่างเบสิก ซึ่ง ทำให้ตายดูทำ detail ได้ดีมาก ตามด้วยร่างสีฟ้าที่ขาดหอก
ฮะ ฟ้าแล้วก็
ที่มี detail ไม่ต่างกับร่างสีธรรมดา
และสีแดงที่ขาดดาบเอาจริงจะเรียกว่าขาดได้ไหมก็ขาดได้แหละ
ที่ขาดดาบ ขาดอะเห็นไหมมีปอกมืออยู่ โอเคเราจะมาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลย
โอเค เรามาดู detail ของคนขี่ก่อน อันนี้ก็จะเป็นท่าแบบว่าท่านั่งคล่อมมอไซค์หน่อยนะ
ใช่ฮะ
ท่านั่งคล่อมมอไซค์
ก็คือจุดขยับตัวเนี้ยมันขยับไม่ได้ไม่เหมือนกับตัวร้ายของคิกไคเดอร์ ที่ตัวนี้มันจะล็อกท่ามันขยับอะไรไม่ได้มันเป็นข้อต่อเป็นจอยต่อไปเลย
เป็น figure เลยนั่นแหละ
ใช่
ไม่ได้มีความเป็น Figma แต่อย่างใด
ส่วนการนั่งมอไซค์ก็เห็นไหมมอไซค์ก็จะเขาก็จะทำขาตั้งมาให้ถือว่า detail ดี
สวยเนี่ยเดี๋ยวผมมองมาดูใกล้ๆเลยมอไซค์
นะ
โหเรียกได้ว่าใครเป็นแบบคนบ้ารถบ้าเลยนะบอกเลยว่ามอไซค์คันนี้แบบ อยากเห็นของจริงมากเลย
เนี่ยเขาจะเห็นเขาใส่อักขระมาด้วยนะ
ใช่อักขระจาก
เก็บ detail ดีให้ดูมันในถ้าในหนังก็คือจะเป็นแบบรถเรียวๆแต่นี่คือเขาเพิ่ม
โบราณของอากิโตะ
detail
ใช่ใช่แล้วอย่างตรงเนี้ยโหเนี่ยเขี้ยวมังกรเนี่ยโหแบบ สวยมาก เนี่ยตรงนี้ก็สวย detail ตรงแฮนด์คนขับเขาก็เก็บ detail นะไม่ใช่ไม่เก็บ
เนี่ย
นะถังน้ำมันเขาก็เก็บ detail
ก็ถือว่า
ยิบยับเลย
ดีละเอียดยิบเลยแหละ
ใช่ข้างหน้าก็แบบตาอากิโตะ
ดูที่ล้อรถเห็นไหม
นี่ล้อรถ
ล้อรถไม่ใช่สีดำธรรมดานะเขาเพิ่มสีฟ้าขึ้นมาแซมๆด้วย
ใช่ใช่
ให้มันดูมีมิติมากขึ้น
แล้วก็ทำยางแบบยางให้มันเป็นแบบเหมือนเป็นแหลมๆลงมาข้างล่างไงเพื่อที่ว่าเวลาเกาะวิ่งมันจะได้เกาะถนน
ใช่ดู dark
เก็ บรายละเอียดเป็นมอเตอร์ไซค์ที่สามารถทำได้จริง
ไอตัวเนี้ย มันไม่มีไอแค่ให้ขาตั้งรถค้ำแล้วก็ตัวอากิโตะ
ยืนค้ำอีกคนช่วยกัน
ลงไปนั่งได้เลย
ไม่มีฐาน
ใช่
แต่พอมันมายืนค้ำเนี่ยสังเกตว่ามือของอากิโตะมันจะไม่ค่อยติดตัวมอเตอร์ไซค์เห็นปะอาจจะมีข้อเสียอยู่บ้างนิดหน่อย
โอเคต่อไปเราก็จะไปร่าง
ธรรมดา basic เลยฮะ
original ที่ใช้ทำให้ตาย นี่
นี่เลย
ก็จะเห็น
ชอบ
ได้ว่า ถ้าไม่ตายตรงฐานน่ะคือเวลาอากิโตะเปิดโหมดนี่แบบคือถ้าเป็นในทีคือจะเป็นเรียบๆแต่นี่คือเขาทำให้ดูมี
ลอยขึ้นมา
ออร่าพลัง
บอกได้เลยว่าบ้าใจ
รหัสใจโอเคโดยอุ้ย
อุ้ยเนี่ยมอไซค์มันค่อนข้างอ่ะเดี๋ยวเราเอาลงจากฐานไว้ก่อนให้มา
น่าเห็นไหม โอเคครับ โอเคตัวอากิโตะตัวเนี้ย ออกอ่ะโอเค Detail ตัวอากิโตะจะไม่ต่างกับตัวที่ขี่มอเตอร์ไซค์มากแต่เปลี่ยนกันแค่ part มือที่เขาเปลี่ยนมาเป็นการใช้ท่าไม้ตายแล้วก็ part ขา
อืม
ตัว detail เราจะมาดู detail ตัวท่าไม้ตายกันนะฮะผมขอถอดกัน
ป๊อก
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 ข้อเสียมันจะมีนิดเดียวก็คือเห็นไหมมันจะเป็น
ตัวน้ำตามันจะมีแบบ
จอย
จอยให้เอาตัวอากิโตะเสียบลงไป
แล้วมันเห็นชัดเนี่ยเห็นไหม
มันก็เลยแบบถ่ายฉากของไอตัวธรรมตายอย่างเดียวโดดไม่ค่อยสวย
สีดำ เอาฝุ่นเยอะไปนิดนึง เนี่ยจะเห็นได้ว่า เนี่ยอากิโตะดูเป็นอากิโตะเลยดูเรียวขึ้น
สัญลักษณ์สวยมาก
ดูพลังแบบกระชนกระชอนกระชัยขึ้นมา
แต่ที่มันสำคัญจริงๆเนี่ยผมมองว่ามันเลือกในการเลือก part ใสแล้วก็เลือกสี มากกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่แค่สีเหลืองอย่างเดียวนะที่คุณเห็นน่ะมันจะมีสีส้มแล้วก็สีดำๆแซมๆอยู่ด้วย
ใช่ฮะ
ไล่สีสวยมากจริงๆฮะ
ประกอบแป๊บนึง โดยส่วนตัวผมว่าเป็นฉากที่ผมชอบนะอากิโตะการจะทำให้ตายเขาอะจะเก๊กท่าเท่ๆคือเขาอะก่อนจะให้คือมันจะแยกออกมา
อ่า
แบบเท่มาก แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นตัว
สีฟ้า
สีฟ้า
หรือร่างทวนนั่นเองแต่
ใช่ซึ่ง
ทวนหาย
detail อ่ะไม่ต่างจากสีทองมาก เปลี่ยนแค่สีแล้วก็หัวไหล่
เปลี่ยน สีตรงตัวแล้วก็มือซ้ายแขนซ้ายหัว
ซึ่ง detail ตัวถ้าไม่ตายก็
เหมือนกันนะเหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนสีเฉยๆต่อไปไปดูร่างสีแดงเลย
เหมือนกัน ใช่แล้วแต่คนชอบ สีแดง โอเคสีแดงก็คือจะเป็น type เหมือน type พวกพลัง
ใส่
แขนเขาจะดูล่ำๆแล้วก็
อ่า เป็นแขนขวา
อาวุธเป็นดาบแต่ผมไม่ม
มีแต่ด้ามดาบแต่ปลายดาบไม่มี
ี โอเคตัวถ้าไม่ตายก็เหมือนกันแต่เปลี่ยนเป็นสีแดง
เหมือนกัน แต่อันนี้ ฝุ่นเยอะไปหน่อย
ใช่คนเยอะมาก โอเค โดยรวมถ้าผมจะลองจัดฉากแบบไอ้นี่ให้ดูนะเนี่ยคุณดูความขลังของท่า นี่
นี่อย่างเท่อะ
นี่ มาอยู่ด้วยกัน3ตัวนี่คือถ้าของครบนี่คือเท่
สวยเลย
แล้วก็ความพิเศษทีนี้คืออากิโตะมันจะมีฟอร์มหนึ่งที่
สามารถ เป็นฟอร์มสามสี
ใช่แล้วคือเราถอดแขนของพวกเนี้ย
มาประกอบให้ได้
มันประกอบกันได้นี่ นี
เสียบเข้าไป
่
นี
นี่่นี่เป็นอีกฟอร์มหนึ่งของอากิโตะ
เรียกได้ว่าหลายบาทเลย
ซึ่ง ใช่ คือ สวยอ่ะ ถ้าพบอาวุธเนี่ยก็คือจะเท่มากเลยเนี่ยถ้าฟอร์มเมื่อกี้ถือดาบแล้วก็ถือหอกด้วย
รับรอง
เรียบรอง
กรีดการ์ดกันบ้านบึ้ม
กีการ์ด
แต่พอดีเป็นของมือสองก็เลยไม่มี
รู้สึกของไอเนี่ยรู้สึก SIC อ่ะรู้สึกจะหายากแล้วไม่ค่อยมีเพราะมันผลิตมาหลายปีแล้ว
อ่า
ช่วงนี้ก็จะตามแบบช่วงนี้มันเขาจะออกลายใหม่เป็นลายตัวใหญ่ๆ
อืม
ไม่ค่อยมีลายตัวเล็กๆแล้ว
ลายตัวใหญ่ๆก็แบบราคาก็จะสูงขึ้นไปด้วยเนาะ
สูง รู้สึกล่าสุดตอนนี้ที่จะออกก็เป็นตัวไฟ
อืม
ที่ให้กระเป๋ามาอย่างใหญ่
โอเค
โอเค
เดี๋ยวต่อไปเราไปดูเซตที่3กันเลย
ครับผม
ไป
โอเคครับ นี่ไงเป็นเซตสุดท้ายคือเซตที่3เราจะ5ตัวกันไปเลย จบๆกันไป
โอเค
โอเคเราจะเปิดที่หมายเลขหนึ่ง
อิจิโกะของเรา
เดี๋ยวเราจะลองหมุนแผ่นๆดูทั้ง5ตัว
ดูเร็วๆก่อน
ให้ดูความสวยงาม
เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูรายละเอียดกัน
นี่อากิโตะสตองเกอร์กับทัคเคิล
ต่อไปก็สตองเกอร์ ทัคเกิล แบล็กกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขา
เมทัลฮอปเปอร์เนี่ยแหละถ้าจะไม่ผิด
อ่ะฮะต่อไปก็เป็นไรเดอร์แมนกับตัวร้ายคู่แค้นอาฆาต
แล้วก็ ตัวปีศาจปู ตามด้วยเดโนกันฟอร์มแล้วก็ปีศาจตุน
แล้วก็เดนโอกันฟอร์ม ที่อยู่ข้างใต้ขานั่นแหละ
โอเคงั้นเราจะมาประเดิมด้วยหมายเลขหนึ่ง
มาดูกันเลย
นี่
นี่เลย
ตัวหมายเลขหนึ่งนะครับ
เป็นกำลังวิ่งข้ามศพคู่ต่อสู้
ปีศาจ จะมีปีศาจอยู่3ตัว นี่ ก็จะเป็น ตัวนี้จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ตัวร้าย
2ตัวแล้วก็ตัวที่ 3เป็นแมงมุม
มี แมงมุม นี่โผล่บ่อยมากในองค์กรช็อกเกอร์
ใช่ตัวเปิดเลย detail ของตัวนี้ก็คือตัวนี้รู้สึกผมจะจำได้ว่ามันมีอยู่3สี จะเป็น อันนี้คือสี original
ใช่สีร่างแรกเลย
ที่เป็น ร่างแรกเลยแล้วก็เป็นสีเขียวที่เราเห็นกันทั่วไปเขียวถุงมือขาวแล้วก็อีกตัวนึงเป็นตัวช็อกเกอร์ที่เป็นถุงมือเหลือง
อ๋อไอพวกต้องผ้าพันคอสีเหลืองด้วยเนี่ย
เชื่อมคอสีเหลืองไอ้พวกสีเหลืองสีหมูสีฟ้า
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งตัวเนี้ย เขาจะเห็นได้ว่าเขาใส่ detail ตรงปากให้เห็นปากของตัวฮอนโก
ก็คือตัวผู้แปลงร่างอยู่ข้างในนั่นแหละ
เนี่ย ใช่ฮะเห็นไหม
เป็นแบบหมวกกันน็อก
ผมเนี่ยเขาแบบใส่ detail ให้มันดู dark มาก เนี่ยให้มันเห็นแบบเพเยอเห็นปากคนนิดหน่อย โดย ตัวเนี้ยถ้าถามในเรื่องความเรียวไหมคือมันเพิ่มความเรียวของให้หมายเลขหนึ่งให้มันดู
ขึ้นมานิดนึง
ใช่
แต่ก็ยังอ้างอิงจากในการ์ตูนค่อนข้างเยอะอยู่
เป็นสี
แต่
original
ใช่ใช่
สี first เลยแหละสีเนี่ยสีแรกก่อนจะเป็นสีเขียว
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปเลย Stronger แล้วหยิบ Stronger มาเลยฮะ นี่คือ Stronger and Tackle นะฮะ
Stronger Tackle ฮะ โอเคตัวนี้รู้สึกจะมี3สีเหมือนกับตัว V1 เหมือนกันอันนี้เป็นสีพิเศษ แล้วก็เป็นสี original ของ Stronger แล้วก็ Tackle
ก็จะเป็นดำแดง
อีกตัวนึงจะเป็นตัวสี Tackle original แต่ว่า Stronger ที่เป็น charge up อ่ะที่เป็นเกาะอก
อ๋อไฟฟ้า
ที่เป็นไฟฟ้าร่างพิเศษที่เป็นสีแดงก็มีสีเงินตัดตรงตัว S ซึ่งฉากเนี้ยผมชอบมากนะใน Stronger เป็นฉากที่ Tackle ตายสู้กับรู้สึกจะเป็นปีศาจ
เป็นฉากที่ทักเกิลตาย เรียกได้ว่าเศร้ามาก
เป็นฉากสุดท้ายของ Tackle
ยังมีความรู้สึกเลยว่าในทีซีวียุคนั้นน่ะภาพมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วเนื้อเรื่องมันก็อาจจะแบบว่าต้องให้เด็กดูนิดนึง
อืม อืม
มันก็เลยยังไม่ค่อยอินขนาดนั้นแต่ถ้าผมรู้สึกว่าอยากให้ Stronger เนี่ยทำออกมาเป็นทีวีแบบ18บวกไปเลยอ่ะแบบอเมซอนอย่างนั้นอ่ะอเมซอนอันใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อยากให้มันทำแบบนั้นไปเลยอ่ะตอนนี้ทักเกิลตายผมว่าน่าจะกินอารมณ์ได้แบบมากกว่านี้
ขยี้ โดยที่ฉากนี้คุณจะเห็นได้ว่าตัว Stronger อุ้ม Tackle ดู เสียใจและกรีดร้องมาก
ใช่
ไอ Model ตัวเนี้ยผมให้ความรู้สึกว่าสีมันอยู่โทนเศร้าๆนะ
อืมมัน ก็มันเป็นเหตุการณ์เศร้าเขาก็เลยอยากจะให้สีมันดูแบบว่าไม่สดใสเพราะว่าถ้าเป็นสีจริงๆของสตองเกอร์และทัคเคิลนี่ค่อนข้างจะสดใสเกินไป
แดงแป๊ดและเหลืองแป๊ดเลย
อ่าใช่
เดี๋ยวต่อไปเป็น
เดนโอก่อนก็ได้ฮะเพราะว่าแบล็กนี่ค่อนข้างเปราะบางในการทะการยืน
แบ็ค เอาแบ็คก่อนดีกว่าแบ็ค เดนโอแล้ว โอเค เดนโอ ตัวเดนโอพิเศษคือเขาจะออกมาครบทั้ง4สีเลย
อ่าสีล่างสีล่าง
สีแดงสีล่างสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีม่วงซึ่งตอนนี้มีสีม่วงเดี๋ยวสักหน่อยอนาคตก็จะมี3สีตามมา <laughs> โอเค
อนาคต
นี่เป็นตัวปืนกันฟอร์ม โดย detail ตัวเดนโอตัวเนี้ยเห็นไหมจะเห็นตัวอกที่เขาใส่ detail
อ่า
ค่อนข้างมากละเอียดยิบเลย นะตัว part ขา
ดูเป็นกางเกงมากขึ้น
ดูเป็นกางเกงมากขึ้น นะแล้วก็ตัวฐานเขาจะเห็นได้ว่าเขาให้ปีศาจตุ่นมาเยอะมาก
แบบโห
อภิมหาศกซึ่งปีศาจตุ่นจะโผล่มาเป็น last boss ตัวสุดท้าย
อ่า
ที่มาเป็นแบบเป็นฝูงเลย
เป็นบอสที่เป็นกิกกี้
ใช่นี่เห็นไหมฮะเขาจะให้ ตุ่นสว่าน
สว่าน กรงเล็บ
กรงเล็บ
มาเต็มอ่ะบอกเลย
แล้วก็อภิมหาศกหัวตุ่นทั้งหลาย
อ่า
นี่ก็กรงเล็บ ซึ่งเนี่ยดู detail ข้างหลังของตัว เดนโอเห็นไหม
สวยมาก
อันนี้ก็จะเป็นเกาะอีกฟอร์มหนึ่ง นะซึ่งเขาเก็บ detail นะมันเขาจะไม่ทิ้ง detail เลยเห็นไหมเขาเก็บยิบเลย
อ่า
เป็นงานละเอียดยิบหัว
รายละเอียดสวยจะได้
สวย
แม้แต่ปืนนี่ก็ยังเรียกได้ว่าเก็บเต็มที่นะ
เก็บเต็มที่แต่ว่าเขาไม่ลงสีเยอะ
แต่ก็มีปล่อยๆบ้าง
เยอะไปก็คงไม่ดีใช่ไหม
อืม ใช่มันอาจจะถ้าเกิดปืนสวยเกินไปอาจจะเด่นกว่าตัวเดนโอไง
โดยตัว NO ผมว่าถ้ามีครบ3ตัวอีก3อันมาเหมือนตัวอากิโตะนี่คือ
อากิโตะนะเท่
เท่โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่เลย
ไรเดอร์แมน
ไรเดอร์แมน
ผมมองว่าตัวนี้นี่เป็นผลงานชิ้นโบแดงใน5ตัวนี้เลยนะ
เด็กข้างไข่ V3
เดี๋ยวเราเอาไรเดอร์แมนออกมาให้ดูกันจะชัดนะ
โอเคฮะ
อะไรนะมีคนล้มไปแล้วหนึ่ง
โอเคฮะ นี่เป็นตัว ไรเดอร์แมน
อ่า
ในร่างมืออะไรนะ
เขาเรียกมือตะขอ
มือตะขอ
ผมก็จำไม่ได้แล้วเขาเรียกอะไร
โรดอาร์มปะ
เออ
โรดอาร์มอะไรสักอย่างเนี่ยแหละซึ่งสู้กับปีศาจปู
เนี่ยปีศาจปูโดนทับอยู่แล้วแบบหางกำลังจะแทงหลัง
นี่
ไม่เชิงปูนะผมว่าเป็นแมงป่องมากกว่า
ปีศาจปูตัวเนี้ย
เป็นลูกครึ่งแล้วกัน
ปีศาจปูเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิด
นะฮะ
โดยที่ตัวไอ้ตัวเนี้ยเป็นคนที่ทำให้แขนของไรเดอร์แมนเป็นแบบนี้
ก็คือเป็นคนที่จับไรเดอร์
คือเป็นตัวอิจฉาเป็นตัวอิจฉา
คือก็ต้องก่อนว่าไรเดอร์แมนเนี่ยเป็นแบบคนอยู่ในองค์กรชั่วร้ายเหมือนกัน แล้วไอเนี่ยมันอิจฉาไรเดอร์แมนที่แบบทำหน้าได้ดีก็เลยแบบไม่ใช่ทำหน้าได้ทำงานได้ทำหน้าที่ได้ดี
ทำหน้าที่
มันก็เลยอิจฉาก็เลยจับไรเดอร์แมนเนี่ย เอามือเนี่ยไปแช่ในลาวา
อืม
แล้วพอมือไรเดอร์แมนไม่มีแล้วเนี่ยไรเดอร์แมนก็เลยคิดวิธีที่จะทำให้ตัวเองมีพลังกลับมาก็เลยสร้างมือจำลองหรือมือเทียมขึ้นมา
อืม
ซึ่งมือเทียมก็คือมือข้างนี้นั่นเอง
นี่เห็นไหมตัวเนี้ยผมชอบที่เขาเก็บ detail มือไว้ข้างหลัง
ใช่ใช่
ทำให้ดูไม่เหมือนในละครเกินไปไม่เหมือนในหนังเกินไป
ที่แบบหายไปเลยอ่ะ
ดูมีความจริงมากขึ้น
อ่า
มือเปลี่ยน detail ของตัวหน้าเห็นไหม สีปากอาจจะเก็บได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าใช่เพราะว่ามันกัน
เลอะๆนิดหน่อยแต่มันมองจากมุมต่ำไง
มันก็มองผ่านๆก็ไม่ได้อะไรมาก
แต่ว่า detail ตรงหัวเนี่ยเขาแซมสีมาดี
อ่า
detail ที่ตัวเขาเก็บมาค่อนข้างละเอียดยิบอยู่แล้วก็เข็มขัดที่ไม่ได้ปล่อยให้เป็นเฉยๆก็ดูมีสีอะไร
detail เล็กๆน้อยๆอยู่ข้างใน
ส่วนตัวปีศาจผมก็คิดว่า หน้าเขาอะหน้าไอตัวปีศาจเนี่ย เห็นไหม
อ่า
ก็ดูสีจืดๆไปหน่อย แต่ว่าตัวเกาะคือโอเคเขาไปทำสีเกาะให้มันดูส้มแล้วเหลี่ยมดีๆ
อืม อ่า
แล้วก็หางมีความใส
แต่ที่ชอบอย่างหนึ่งเลยที่เขาเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะก็คือหน้าของตัวร้ายเนี่ยมันจะมีสีหน้าที่ดูแบบยิ้มๆอยู่ข้างในลองเอามันให้กล้องดูชัดๆนะฮะ เห็นไหมว่าเขาจะเหมือนมียิ้มแสยะยิ้มอยู่นิดนึงฮะ
ยิ้มมีเลสไน
เพราะว่าเขากำลังที่จะเอาหางแทงหลังไรเดอร์แมนได้แล้ว
แต่ผมไม่ชอบตรงที่ว่าไหนๆตัวมันก็เกาะทองใช่ไหมทำไมหางมันต้องเป็นสีใส
อ่ะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าหางมันเป็นวัตถุที่อยู่ในตัวหรือเปล่าครับแบบว่าไม่ได้งอกมาตั้งแต่แรกก็เลยไม่ได้ใส่เกราะก็เลยกลายเป็น part ที่แบบว่าเหมือนไม่ได้ใส่เกราะอย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ยแต่ไรเดอร์แมนตัวนี้เอ้ยนี่ผมรู้แล้วมันขาดอะไร ไรเดอร์แมนขาดผ้าคลุม
อ่าผ้าพันคอ
ผ้าพันคอใช่ เอ้ยผ้าพันคอหาย
นะมีอะไรสมบูรณ์บ้างไหมเนี่ย
แต่มันก็ไม่มีผ้าพันคอจริงอะแต่มันต้องมี
อ่า
โอเค
โอเคต่อไปก็ตัวสุดท้ายเลย
ตัวท้ายเป็น
Black
Black
ลูกพระอาทิตย์นั่นเอง
เป็นไรเดอร์ยุคเขาเรียกโชวะ
โชวะ ใช่
ตัวเดียวที่เป็นสีดำ
ใช่ใช่ใช่
ใช่สีดำสีดำตามชื่อเลย
สีดำ
Black อ่ะซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูตัว ก่อนตัวคีย์
ตัว Black กัน
Black นี่คือ เขาให้จุดขยับมาดีนะก็ขยับได้เยอะนะแต่แบบผมว่าในเมื่อมันจะขับมอเตอร์ไซค์มันควรจะล็อก
มันควรจะล็อกมากกว่านี้อันนี้มันขยับได้มากเกินไป
เนี่ย แต่ว่าตัวของแบ็คดีไซน์ของเขาคือตั๊กแตน
อ่า
ผมชอบที่ว่าเขาเก็บเห็นไหมตรงคอเห็นไหมหน้าเนี่ย เหมือนตั๊กแตนเลย
ดูแบบตั๊กแตนแบบยาวๆฮอปเปอร์ฮอปเปอร์หน่อย
ตาแดงใสปิ๊งเลย
อ่า
ดู detail ปาก เนี่ยดูตรงปากเขา นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยดูรายละเอียดแล้วก็มีการ
เติมแขน
จะงอยมือของตั๊กแตน
เดี๋ยวข้างหันข้างหันข้างนี่เห็นไหม
ใสๆ อย่างเงี้ยตาแดงปิ๊งเลย
ขึ้นมาแต่ผมว่าตรงนั้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตรงในส่วนของแขนงอออกมานะ
แล้วก็ detail ข้างหลังเนี่ยครับ
กล้ามเนื้อ
กระดูกกล้ามเนื้อ
สันหลัง
นี่ปีก นิดหน่อย detail ที่มือเขาเอาจะตัดเฉดแบบตรงเนี้ยดำแล้วไล่มาค่อยๆใส
อ่า
ไล่เป็นสีจางๆเห็นไหมฮะมันจะค่อยๆใสๆเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณไม่เห็น แล้วก็มือเป็นกรงเล็บ
อ่า
ดูเป็นปีศาจนะตัวเนี้ย
ดูแบบเถื่อนๆหน่อย
ดูเป็นปีศาจดูดิบกว่าตัวหมายเลขหนึ่งแล้วก็ไรเดอร์แมน
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือตัว Black เนี่ยเขาไม่ได้ทำให้มันเป็นแค่สีดำอย่างเดียวเขาจะเจิมๆสีแดงๆอ่อนๆลงไป
ตามพวกร่องกล้ามร่อง
ล่องด้วยแล้วก็แบบตรง part ดำๆอย่างนี้ก็ยังก็มีสีแดงเจิมๆอยู่นะแต่ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่ากล้องมันน่าจะปรับแสงให้มันมืดไปนิดนึง
โอเคต่อไปก็เป็นไฮไลท์ของแบ็คก็คือนี
เออ ฮอ่ปเปอร์เอง
คือต่างจาก original มากเลย
ตัวอะไรก็ไม่รู้เลยอ่ะ
นี่มันดูเหมือนรถปีศาจ ดูเป็นตั๊กแตนเลยเขียวแฟบมาเลยเนี่ย
แบบมันมีขาตั๊กแตน
นี่ขาตั๊กแตน
มีหางมีตะงอยมีตาครบ
นี่หางแป้นตานี่แดงใสปิ้งปิ้งเหมือนเจ้านายมันเลย
เออแต่ว่าผมว่าแม็กซ์ไม่ค่อยสวย
ล้อมันเป็นสีฟ้า
ดูตัน
มันใส่สีฟ้าเยอะไปมันจะเหมือนอยากได้เหมือนอากิโตะที่เป็นดำแล้วก็มีสีมาตัดเบาๆพอแต่นี่คือมันฟ้าเลย
ๆใช่ใช่ใช่
เนี่ยเดี๋ยวขอดูอากิโตะนะเนี่ย
อ่ะ
เห็นไหม
เนี่ย
เนี่ยอยากได้เป็นแบบนี้มากกว่าที่เป็นฟ้าแซมๆแล้วล้อดำ
ใช่แล้วแม็กข้างในมันก็ไม่ค่อยสวยด้วย ถ้าคุณสังเกตอ่ะโหความแตกต่างของล้อสองคันเนี่ย เรียกได้ว่าต่างกันเยอะเลย
แล้วก็ตรงเนี้ยห้องเครื่องเขาดูไม่เหมือนห้องเครื่องมอเตอร์ไซค์ดูเป็นปีศาจขึ้นแล้วก็
ดูมันดูเป็นเหมือนกับกล้ามเนื้อของแมลงมากกว่าที่จะเป็น
ใช่
ห้องเครื่องอ่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยผมโอนะตรงห้องเครื่องเนี่ยสีฟ้าดำเนี้ยผมว่าโอมันใช้เส้นสีฟ้ามาเดินให้มันเห็นลายดีขึ้น
อ้าว โอเคโอเค ใช่ใช่ใช่
แต่ผมไม่โอตรงที่ล้อมน่าจะเป็นสีดำมากกว่านี้
อ่ะฮะแล้วก็ตรงเนี้ย part ของล้อเนี่ยอ่ะคุณจะสังเกตเห็นเหล็กอยู่ข้างในเห็นไหมเหล็กที่มันอันนั้นของล้อไว้เนี่ยเห็นปะ
อุ้ย
เนี่ยเหล็กตรงเนี้ยฮะเห็นไหมมันยังเห็นวัตถุที่เป็นแบบนอกเหนือจากการออกแบบอยู่อ่ะมันควรจะหาอะไรมาปิดให้มันมิดกว่านี้หน่อยอ่ะ
detail ก็มี part ใสด้วยเนี่ยไอ้พวกตีนอย่างเงี้ยปลายตีนเป็น part ใส
อ่า
หัวตั๊กแตนก็เป็นใส
เนี่ยตั้งไงตั้งไงหนวด
ไอ้หนวดนี่หนวดตางอยหนวดโอเคเดี๋ยวผมจะลองเอามาตั้งโชว์แล้วก็หมุนดูสักรอบให้เห็นถึง ความขลังของเรา Kamenrider
อ่ะ
โอเคเราจะมาลองแผ่นภาพรวมของเซตนี้ให้ดู
แวนโด อ่า
เซตนี้คุณชอบตัวไหนครับคุณธนัท
ผมชอบที่สุดก็คือจะเป็นไรเดอร์แมนนั่นเองฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า detail ของไรเดอร์แมนตัวเนี้ยค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยรวมถึงการลูกเล่นที่แบบเอามือมาไว้ข้างหลังบ้างรวมถึง หัวที่แบบดูแบบเป็นหมวกกันน็อกอย่างเงี้ยมันจะดูแบบมีปิดคอนิดนึงถึงแม้ว่าผ้าพันคอจะหายไปก็เถอะแล้วก็ detail ของโลกอาร์มเนี่ยก็ค่อนข้างสวยเลย แล้วส่วนของคุณเอ็มนะครับ
ผมชอบนี่เลยสตองโเกอร์
Stronger นั่นเอง
มันเป็นฉากที่ตาตึงใจผมตอนเด็กและทำให้ผมเสียน้ำตา
อ่า
ซึ่งใครดูตอนนั้นก็คือจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของสตรองเกอร์กับทักเกอร์นี่คือแฟนกันแน่นอนแต่แบบคนเขียนมันแย่มันทำให้แบบทักเกอร์ตาย
อ่า ดึงดราม่าเฉย
สีเนี้ยผมชอบที่ว่ามันดูเศร้า
อ่า
โอเคโดยรวมเซตนี้ ผมว่า ผมน่าจะชอบทั้งหมด น่าจะชอบมากกว่าตัวอากิโตะ
อ่า ครับ
แต่ว่าในทั้ง3เซตเนี่ยคุณคิดว่าเซตไหนที่สุดของคุณ
เซตที่สุดของผมเหรอฮะสำหรับผมผมมองว่ายังเป็นเซตอากิโตะครับ
ผมชอบเซตนี้ผมชอบแนวยุคไรเดอร์เก่าๆ
โชวะโชวะหน่อย อ่า
โอเคครับ
สำหรับเซตนี้คุณเอ็มให้กี่คะแนนครับ
เซตนี้ผมให้ ประมาณ8 เต็ม 10
ส่วนผมให้แค่7 เต็ม 10ครับ
ผมหักตรงตัวแบ็คที่เบาบางเหลือเกิน
ผมหักตรงเรื่องของ Black เหมือนกันที่ผมรู้สึกว่าดีไซน์มันไม่ค่อยสวยมันแบบมันดูปีศาจเกินไปส่วนอีกตัวหนึ่งก็คืออิจิโกะผมรู้สึกว่ามัน เรียบไป
เบาเบาไปใช่ไหม
มันเบาไปใช่ มันดูแบบไม่ค่อยผงผางแบบถ้าเกิดเป็นไรเดอร์แมนเนี่ยถ้าเกิดว่าเกาะไหล่เอยอะไรเอยเนี่ยมันจะดูแบบมีกล้ามเนื้อมีอะไรมากขึ้นแต่ว่าของอิจิโกะมันก็ยังเป็นผ้าเรียบๆเหมือนเดิมมันเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เท่าไหร่
โอเคครับถ้างั้นถ้าชื่นชอบคลิปเรา
ก็กด
อย่าลืม
ไลค์กดติดตามให้กับพวกเราด้วย
แล้วก็จะมีภาพสวยๆ
ปิดท้าย
แล้วก็จะติดตามเราทางเพจ
ให้ดูกัน
Facebook พวกเรา
ไทโอเวอร์สตูดิโอ
โอเคครับถ้าวันนี้ยังไงก็ผิดพลาดกันใดก็ขออภัยณที่นี้
อ่า
ถ้ารีวิวข้างหน้าเราจะรีวิวอะไรก็อย่าลืมมากดติดตามและให้กำลังใจพวกเรา
อ่า
ไทโอเวอร์
ไทโอเวอร์ ขอบคุณครับ
ครับ